โอ้ยเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะที่ตระกูลแวมไพร์ของท่านจะมาดองกับตระกูลผีปอบของเรา ถึงจะคนละเผ่าพันธุ์ไปสักหน่อยแต่การกินการอยู่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากค่ะ
อ่ะถ้าแบบนั้นก็ดีแม่ชะม้อย เราจะได้รีบจัดงานแต่งงานให้กับหนูซ่อนกลิ่น แล้วก็เจ้านิโคลัสลูกชายของเรา
ยินดีล่วงหน้านะลูกซ่อนกลิ่นพ่อนิโคลัสเนี่ยเขาหล่อเหลาเอาการเลย และนั่นคืองานแต่งงานระหว่างสองตระกูลที่ฉันแล้วก็อีกฝ่ายไม่สามารถปฏิเสธได้เลย ก็นะเราควรอยู่กับคนที่ศีลเสมอกันไม่ใช่มนุษย์ก็ควรแต่งงานกับคนที่ไม่ใช่มนุษย์เหมือนกัน ทานแล้วนะคะเนื้อสดๆของโปรด มีหลายครั้งที่ฉันทำเป็นเนียนมาร้านหมูกระทะทำเป็นย่างกินแต่ความจริงกินสดๆนั่นล่ะ เฮ้ยสามีฉันนิโคลัสออกมาช่วงกลางวันแบบนี้ไม่ได้เลยก็เป็นแวมไพร์นี่นาเป็นปอบยุคใหม่น่ะเขาไม่ไปมุบมิบจับเป็ดไก่ชาวบ้านกินกันแล้วล่ะ ก็นะเดี๋ยวนี้มีพี่ไรเดอร์ส่งอาหารให้ถึงหน้าบ้านเลยนี่นาไหนจะร้านบุฟเฟ่ข้างทางอีกตั้งเยอะแยะ อ้าวพี่ไกรสอนจ๊ะเป็นยังไงสบายดีหรือเปล่า
เอ้า นึกว่าใครซ่อนกลิ่นไปแต่งงานแต่งการกับแวมไพร์ซะโก้เชียวนะเองน่ะ
แหมพี่ก็ช่างพูดไปฉันน่ะก็ยังเป็นคนเดิมนี่ล่ะ
มานานๆเจอกันสักที เดี๋ยวพี่ให้เป็ดให้ไก่เองสักตัวสองตัว
ซ่อนกลิ่นเป็ดไก่ตั้งมากมายใครส่งมาให้อ๋อพี่ไกรสอนเคยอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะคะท่านนิโคลัสอะไรกันนี่เห็นว่าฉันโดนแสงอาทิตย์ไม่ได้ก็เลยแอบไปนัดแนะเจอกันช่วงกลางวันใช่ไหม ไปกันใหญ่แล้วนะคะท่านนิโคลัสพี่ไกรสอนน่ะโตมากับฉันเขาให้ของฉันก็ไม่ได้แปลว่าเขาคิดอะไรเสมอไปนะเธอจะไปรู้ได้ยังไงซ่อนกลิ่นว่ามันคิดหรือไม่คิดอะไรกับเธอนี่ท่านนิโคลัสเธอน่ะมีสามีแล้วนะพอกันทีต่อไปนี้ช่วงกลางวันที่ฉันไปไหนไม่ได้ฉันก็จะขังเธอเอาไว้เหมือนกันท่านไม่มีสิทธิ์ทำกับฉันแบบนี้ทำไมจะไม่มีสิทธิ์ฉันเป็นสามีเป็นเจ้าของเธอ ท่านนิโคลัสอย่าทำแบบนี้ปล่อยฉันออกไปนะ ฉันรู้ว่าท่านรักฉันมากแต่ฉันพูดอะไรไปท่านก็เชื่อใจฉันบ้างสิ นี่ท่านนิโคลัส ฉันรู้นะว่าท่านยังอยู่แถวเนี้ย เฮ้ยอยู่ในนั้นไปนั่นล่ะจ้างให้ฉันก็ไม่ปล่อยให้เธอไปเริงรักกับชายอื่นหรอกซ่อนกลิ่น
นายท่านครับอย่าทำแบบนี้กับนายหญิงเลย
ไม่ได้อย่ามาขอซะให้ยากซ่อนกลิ่นของฉันออกจะงามขนาดนี้
แต่นายหญิงโกรธมากนะครับ
ปล่อยให้โกรธไปก่อนยังดีกว่าปล่อยให้ไปข้างนอกอ๋อซ่อนเสื้อผ้าของหล่อนด้วยนะหล่อนจะได้หนีไม่ได้
โธ่ท่านนิโคลัสพิษรักแรงหึงนี่มันรุนแรงจริงๆ
วันนี้บรรยากาศมืดครึ้มเราก็เลยออกมาได้พูดถึงก็ช่างไม่ยุติธรรมเลยที่แวมไพร์โดนแสงแดดไม่ได้แบบเนี้ย ขอโทษนะซ่อนกลิ่นอย่างน้อยฉันก็ยังสบายใจที่เธออยู่ในสายตา นิโคลัสนะนิโคลัสนี่มันสองวันแล้วแถมให้คนเอาเสื้อผ้าฉันไปซ่อนหมดเลยแดดออกแบบเนี้ยคงหลับอยู่สินะหน่อยคิดว่าฉันไม่มีเสื้อผ้าแล้วจะหนีไปไหนไม่ได้อย่างนั้นหรอ ไม่รู้อะไรซะแล้วว่าฉันมีโทรศัพท์จิ๋วขนาดเท่ายาดม ฮัลโหลช่วยอะไรเจ๊หน่อยสิแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์มาด้วยเดี๋ยวให้ค่าจ้างอย่างงามเลย
อุ๊ยตาย นุ่งผ้าขนหนูผืนเดียว
ไงล่ะขี้หึงนักสามีฉัน ซวยแล้วผ้าหลุด
เฮ้ยอีหนูเต็มเต็มตาลุงเลย
สรุปว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดจากความตกใจสินะคะคุณลุง
ก็ใช่นะสิเต็มเต็มตาสักขนาดนั้นน่ะแต่ว่ามันก็ดีนะ
จริงเหรอครับลุง
ดาบคะ
เออขอโทษครับ แล้วผู้หญิงคนนั้น
จากการให้ปากคำเห็นบอกว่าสามีเธอขี้หึงมากเธอก็เลยหุนหันพลันแล่นหนีออกมาทั้งๆแบบนั้นนะคะ
เอาเถอะครับถึงยังไงลุงก็ไม่โกรธเธอหรอกครับเธอตั้งเท่านี้
อะไรนะลุง
อ้อหมายถึงน่าสงสารตั้งขนาดนี้
ผู้หมวดใจดีจังให้ยืมเสื้อผ้าแล้วก็ให้ยืมโทรศัพท์สั่งอาหารกินด้วย ป่านนี้สามีฉันคงรู้แล้วล่ะว่าสีภรรยาหนีออกจากบ้าน โอ้ยไม่น่าเลยเมียฉันตาลุงคนนั้นเห็นหมดเลยสิท่าน้อยสงสัยต้องตามไปดูดเลือดแล้ว อ่ะว่ายังไงคะท่านนิโคลัสคุณสามีตัวดีมารับฉันแล้วเหรอนี่คงรู้เรื่องหมดแล้วสินะ นี่ซ่อนกลิ่นหนีออกมาทำไมอ่ะก็รู้อยู่ว่าฉันหวงแต่ถ้าท่านขังฉันอีกฉันจะโกรธท่านแล้วก็หนีไปให้ไกลเลย ไม่เอานะห้ามไปไหน ฟังนะซ่อนกลิ่นถึงเราจะแต่งงานกันเพราะผู้ใหญ่แนะนำแต่ตอนเนี้ยฉันรักเธอจริงๆยังโมโหมนุษย์ลุงคนนั้นไม่หายเลยที่บังอาจเห็น เอาเถอะค่ะถึงเขาเห็นแต่เขาก็เอาอะไรไปไม่ได้สักหน่อยรักนะคะคุณแวมไพร์ขี้หึงขอบคุณนะต่อไปเนี้ยฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกต้องแบบนี้สิคะ มาลิน ลูกน่ะ เป็นลูกครึ่งแวมไพร์กับผีปอบ นี่ยังโชคดีนะ ที่ลูกไม่แพ้แสงอาทิตย์เท่าไหร่
นั่นน่ะสิคะคุณแม่ แค่ทาครีมกันแดดมาก็โอเคแล้ว นึกแล้วก็เห็นใจคุณพ่อนะคะ รายนั้นเจอแสงอาทิตย์ไม่ได้เลย
เอาล่ะ ลูกรัก ลูกก็ระวัง อย่าให้พวกนักเรียนที่เป็นมนุษย์ เขารู้ความลับของเราก็พอ เฮ้ย เป็นแวมไพร์นี่น่าหงุดหงิดเป็นบ้า ช่วงกลางวันจะออกไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ดังใจ ระหว่างที่มาลิน ลูกสาวฉันอยู่ที่โรงเรียนมนุษย์ คงจะไม่มีใครมาเกาะแกะนะ
เออ นั่น เธอกำลังทำอะไรของเธอน่ะ
นึกว่าจะไม่มีใครเข้ามาในห้องนี้ตอนนี้ซะอีก หามุมสงบยากจังแฮะ ก็กำลังกินอาหารกลางวันนะสิ
อาหารกลางวันงั้นเหรอ นี่มันอาหารแบบใดของเธอเนี่ย ทำไมมันถึงได้เป็นอาหารสุกๆดิบๆแบบนี้
นายก็คงจะเห็นอยู่ใช่ไหม ว่าฉันมีเขี้ยว ฉันว่านายก็คงไม่ได้โง่หรอก เฮ้ย นายเห็นหมดแล้วสินะ คุณแม่เพิ่งบอกให้ฉันระวังแท้ๆว่าแต่ นายชื่ออะไรงั้นเหรอ
ฮะ ผมชื่อคลองภพ
โอเค เดี๋ยวฉันจะลองมาคิดดูว่าฉันจะทำยังไงกับนายดี คองภพ
วันนี้ผมไปสังเกตการณ์ที่โรงเรียนของคุณหนูมาให้แล้วครับ ท่านนิโคลัส เป็นไปตามที่คาด มีมนุษย์ผู้ชายคนหนึ่งเดินตามคุณหนูต้อยๆ
อย่างนั้นเองเหรอ ไปสืบมาว่ามันคอยเดินตามทำไม ถ้าเป็นแค่ เอฟ ซี ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นมากกว่านั้นแล้วก็ ขุดหลุมรอฝังมันได้เลย
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้ละค่ะคุณแม่ ช่วงนี้หนูก็ได้แต่คอยระวังไม่ให้หมอนั่นปากโป้งที่โรงเรียนอยู่
ตายจริง นี่มีคนรู้เรื่องนี้จนได้ แต่ไม่เป็นไรนะลูกมาลิน เราต้องพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส เอาแบบนี้ทำให้เขากลายเป็นพรรคพวกเราซะ
เอ๊ะ ทำยังไงเหรอคะคุณแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ผมไปไหว้ฝากตัวกับพ่อของมาลินที่เป็นแวมไพร์ไม่เอาอ่ะเผลอๆได้สู่ขิตแน่ๆ
เสียใจ นายไม่มีทางเลือกหรอกนะ คองภพ นายคิดว่าพ่อฉัน ถ้าเขารู้ว่านายรู้ความลับของตระกูลเรา เขาจะปล่อยให้นายเดินเล่นชิวๆงั้นเหรอ
ว่าอย่างไงนะ ของพบ นี่มนุษย์ธรรมดาอย่างแก กล้าหาญชาญชัยริอาจคิดจะมาเป็นลูกเขยของตระกูลแวมไพร์
เออผะผม
ฉันเคยได้ยินมาว่ามนุษย์กินข้าวจานหนึ่งได้เลือดเท่าเม็ดงา แกคงต้องเตรียมข้าวเอาไว้เป็นยุ้งฉางเลยละมั้ง
คุณพ่อคะ หนูขอเตือนนะคะ คุณพ่อควรจะหยุดพฤติกรรมแบบนี้ภายใน
มาลิน พ่อไม่รู้นะว่าลูกเอาความคิดแบบนี้มาจากไหน แต่พ่อไม่มีวันยกลูกให้ไอ้หมอนี่หรอก ในเมื่อมันรู้ความลับก็แค่จัดการมัน ท่านนิโคลัส นี่เป็นไอเดียของฉันเอง ถ้าข้องใจอะไรก็มาเคลียร์กับฉัน แล้วไหนบอกเอาไว้ว่าจะเลิกนิสัยพฤติกรรมแบบนี้ไง อ๋อ ซ่อนกลิ่นแบบว่าหยอกมันเล่นน่ะ
โอ้โห เชื่องขึ้นมาทันทีเลยแฮะ
ยินดีต้อนรับสู่คฤหาสน์แวมไพร์และผีปอบนะคองภพ บ้านฉันก็บันเทิงแบบนี้แหละ
การละครั้งหนึ่งเนิ่นนานมาแล้ว เมื่อคุณหญิงละอองผู้เป็นภรรยาได้สิ้นลง คุณหลวงพิมานได้แต่งงานใหม่กับแม่จามจุรี เรือนของพี่ก็เหมือนกับเรือนของน้อง หากน้องต้องการสิ่งใดก็สามารถเรียกบ่าวมาใช้สอยได้ตลอดนะ ขอบพระคุณเจ้าค่ะคุณพี่ คุณหลวงพิมานนั้นมีลูกสาวกับภรรยาคนเก่าหนึ่งคน นั่นก็คือแม่สโหน เจ้าหล่อนมีรูปโฉมงดงามและมีกริยาอ่อนหวานนุ่มนวลเป็นที่หมายปองของผู้ชายในพระนคร เป็นเหตุให้แม่จามจุรีริษยาในตัวของแม่สโหนยิ่งนัก คันช่องวิเศษเอ๋ยใครงามเลิศที่สุดในพระนคร ก็แม่สโหนน่ะสิมิมีใครงามเกิน ยิ่งได้ยินเช่นนั้นแม่จามจุรีก็ยิ่งเจ็บใจยิ่ง เห็นทีจะปล่อยเอาไว้มิได้แล้ว คุณหลวงพิมานนั้นหารู้ไหมว่าแม่จามจุรีนั้นมีวิชาอาคมติดตัวมาด้วย วันหนึ่งนางจึงได้ออกอุบายให้แม่สโหนเข้าไปในป่าด้วยกัน ข้าต้องการสมุนไพรบางอย่างแม่สโหนไปเป็นเพื่อนข้าหน่อยเถิด เจ้าค่ะ ครั้นพอเข้าไปยังป่าลึก แม่จามจุรีนางจึงร่ายอาคมที่ทำให้แม่สโหนหลงอยู่ในป่า แต่ด้วยผลบุญนำพา แม่สโหนได้รับการช่วยเหลือจากเหล่าสรรพสัตว์น้อยใหญ่จนมาพบกับเรือนไทยกลางป่า โดยเรือนไทยกลางป่าแห่งนั้นเป็นของกุมารทั้งเจ็ด ซึ่งเหล่ากุมารทั้งเจ็ดได้ให้การต้อนรับและช่วยเหลือแม่สโหนเป็นอย่างดี ในป่าน่ะช่างเต็มไปด้วยอันตรายนัก แม่หญิงสโหนพักที่นี่กับพวกข้าก่อนก็แล้วกัน ข้าต้องขอขอบพระคุณพวกเจ้าเป็นอย่างมาก เหล่ากุมารทั้งเจ็ด ในทุกๆเช้า แม่สโหนจะออกมาร้องเพลงให้เหล่ากุมารทั้งเจ็ดและสรรพสัตว์น้อยใหญ่ในป่าฟัง ทำให้เหล่าสรรพสัตว์ต่างมีความสุขรื่นรมเป็นอย่างมาก ทางด้านแม่จามจุรีเมื่อได้ส่องคันฉ่องวิเศษดูแล้วพบว่าแม่สโหนยังไม่ตาย ก็โกรธจัด นางจึงทำทีเป็นออกอุบายอีกครั้ง ให้คนส่งของกำนัลเป็นผลไม้ลูกสีแดงไปยังเรือนที่แม่สโหนพักอาศัยอยู่ แต่เดชะบุญเจ้ากระรอกน้อยที่เผลอกินเข้าไปก็ได้เสียชีวิตลง ทำให้แม่สโหนและเหล่ากุมารทั้งเจ็ดรู้แล้วว่าผลไม้นั้นอาบไปด้วยยาพิษ แต่ดูเหมือนว่าแม่จามจุรีนั้นก็ไม่ลดละความพยายาม เพราะในระหว่างวันหนึ่งที่แม่สโหนกำลังรื่นรมกับการชมดอกไม้อยู่นั้น อยู่ๆสายตาของแม่สโหนก็ไปสะดุดกับรองเท้าแก้วและจดหมายเชิญไปงานรำวงที่วัดชายป่า ดั่งเหมือนมีมนต์ขลัง แม่สโหนรู้สึกอยากสวมใส่รองเท้าคู่นั้นอย่างแปลกประหลาด โดยไม่ฟังคำทัดทานของเจ็ดกุมารแม้แต่น้อย แม่สโหนอย่าใส่รองเท้าคู่นี้ไปงานรำวงเลย พวกเรารู้สึกไม่ไว้ใจ มิเป็นไรดอกจ้า ข้าจะรีบไปรีบกลับ ในค่ำคืนงานรำวงได้มีหนุ่มสาวทั้งจากในพระนครและจากหลายๆเมืองมากมายมาร่วมงานที่วัด โดยในงานนั้นแม่สโหนได้พบกับขุนศรีฤทธิศักดิ์ ชายหนุ่มได้เข้ามาขอแม่สโหนรำวงด้วยกัน ทั้งคู่รู้สึกถูกคอและถูกชะตากันเป็นอย่างมาก แต่แล้วครั้นพอใกล้เที่ยงคืน แม่สโหนก็รีบหุนหันพลันแล่นวิ่งออกจากงานไป สร้างความฉงนใจให้กับขุนศรีฤทธิศักดิ์เป็นอย่างมาก แม่สโหนเจ้าจะรีบไปไหนกัน ขออภัยท่านขุนเจ้าค่ะ แต่ข้ารู้สึกไม่ใคร่สบายนัก ต้องขอตัวกลับก่อน เมื่อกลับมาถึงเรือนของเจ็ดกุมาร แม่สโหนก็มีสีหน้าที่ซีดเซียวเป็นอย่างยิ่ง เกิดเหตุใดขึ้นแม่หญิงสโหนเจ้าเป็นอะไร ข้ารู้สึก แม่สโหนพูดยังไม่ทันจบ นางก็ล้มตึงลงไป แม่สโหนแม่สโหนของพวกเรา แม่จามจุรีที่ส่องดูเหตุการณ์ในคันฉ่องวิเศษก็รู้สึกสะใจเป็นอย่างยิ่ง <laughs> หมดเสี้ยนหนามทิ่มแทงหัวใจข้าเสียที ทางด้านขุนศรีฤทธิศักดิ์เขาได้สืบเสาะจนรู้ว่าแม่สโหนนั้นพักพิงอยู่กับเหล่าเจ็ดกุมารในเรือนไทยกลางป่า ใช่แล้วแม่สโหนนั้นโดนมนต์อาคมของแม่จามจุรีที่เสกใส่รองเท้าแก้วคู่นั้นเข้าอย่างจัง ฮือฮือไม่น่าเลยแม่สโหนพวกข้าก็เตือนท่านแล้ว และในขณะที่เหล่าเจ็ดกุมารกำลังโศกเศร้าสะอึกสะอื้นอยู่นั้นขุนศรีฤทธิศักดิ์ก็เข้ามาจุมพิตแม่สโหน พลันก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นเพราะแม่สโหนฟื้นคืนจากอาการสลบสลายนั้นอย่างน่าอัศจรรย์ ขอบพระคุณที่ช่วยข้าจากมนต์ดำของแม่จามจุรีเจ้าค่ะท่านพี่ขุน ข้ายินดียิ่งกลับเรือนของเจ้ากันเถิด ขุนศรีฤทธิศักดิ์พาแม่สโหนกลับมาที่เรือนและเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้คุณหลวงพิมานฟัง เป็นเหตุให้คุณหลวงพิมานไล่แม่จามจุรีออกจากเรือน เจ้ามันช่างร้ายกาจนักแม่จามจุรีไสหัวออกไปจากเรือนของข้าบัดนี้ คุณหลวงแล้วเราจะได้เห็นดีกัน แต่หลังจากนั้นมาไม่นานเหมือนเวรกรรมตามทันแม่จามจุรีก็อกแตกตายเพราะผิดหวังในเรื่องต่างๆนั่นเอง ขุนศรีฤทธิศักดิ์รู้สึกรักและอยากปกป้องแม่สโหนจึงขอแม่สโหนแต่งงานและทั้งสองก็ครองคู่กันตลอดมา แม่รจนาจ๋าปีนี้มีชายสูงศักดิ์มากมายเดินทางมาเพื่อสู่ขอดูตัวลูกหนา
เจ้าค่ะ คุณแม่ เจ้าคุณพ่อ ลูกได้เตรียมใจเรื่องนี้เอาไว้แล้ว ว่าแล้วเชียวว่าเพลานี้ต้องมาถึง
<laughs> รจนาเหมือนเพิ่งไม่นานนี้เองหนาที่เจ้าวิ่งเล่นหน้าเรือนของเรา
นั่นสิเจ้าค่ะเจ้าคุณพ่อ เรื่องดูตัวนั้นลูกขอหนาเจ้าคะลูกได้เตรียมต้อนรับพวกเขาด้วยวิธีของลูก เพียงแต่คุณแม่และเจ้าคุณพ่ออย่าตกใจในวันนั้นเป็นพอ ขอบพระคุณท่านชายทุกท่านที่เดินทางกันมาเจ้าค่ะ ในวันนี้ครอบครัวของข้านัดพบพวกท่านที่นี่ และข้าก็แต่งตัวสไตล์ตะวันตก เพราะเจ้าของช่องขี้เกียจตัดต่อ เอ้ย พวกท่านจะได้คุ้นเคยเจ้าค่ะ
แม่หญิงรจนา พวกเราตื่นเต้นยิ่งนัก วันนี้ท่านจะเลือกคู่ด้วยวิธีใด
<laughs> ดูเหมือนว่าลูกสาวของข้าจะมีสะใภ้เอ้ย เซอร์ไพรส์เจ้าค่ะ
เป็นดังที่คุณแม่บอกเจ้าค่ะ ข้ายังมิเฉลยดอก
ข้าและคุณหญิง ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ ปลูกอู่ตามใจผู้นอน แต่ยินดียิ่งนักที่พวกท่านเดินทางมาถึงนี่
เอาล่ะ ส่วนการเลือกคู่ของข้านั้น ข้าจากเสียงพวงมาลัยเจ้าค่ะ
แม่หญิงรจนา ข้านั้นเป็นนักมายากลจากแดนไกล รับรองว่าข้าหาเลี้ยงท่านได้แน่
เอ่อ I I เดินทางมาไกลมาก I รักเมืองไทย เมื่อคืน มีนางรำมารำโชว์ I ด้วยอะ I love มากๆเลย แม่รจนา ข้านั้นเป็นเพียงพ่อค้าขายเงาะ แต่รจนาควรเลือกเงาะ เพราะทุเรียนแพง
ส่วนอัวเป็นพ่อค้าเขียงหมู หากลือมาดองกับอัว เรือล่มในหนอง ทองก็จะจม
ส่วนข้า อายุเพียงเท่านี้ ตอนนี้มีปราสาทหลังใหญ่ มีรถ มีที่ดิน เงินทองมหาศาล อยากรู้ติดต่อมาหาข้าสิ
ได้เพลาฤกษ์งามยามดีแล้ว พวกท่านเองก็ล้วนมีดีแตกต่างกันไป คงจักตกอกตกใจสิหนา พวงมาลัยที่ข้าว่านั้น คือพวงมาลัยรถ ข้าจักเหวี่ยงเป็นลูกข่างรับให้ได้นะ ท่านพ่อค้าเงาะ ในเมื่อท่านเป็นเพียงผู้เดียวที่สามารถรับพวงมาลัยรถของเราได้ เราก็จักทำตามที่เราพูด
ดูสิเจ้าคะคุณพี่ แม่รจนาของเราเนี่ย แสบนัก แสบหนา <laughs> มันก็ดีไม่ใช่หรือแม่สโหนเพราะว่าเขาผู้นี้ไม่ได้หลบแต่อย่างใด แสดงถึงความกล้าหาญนี่เป็นวิธีการที่ชาญฉลาดของแม่รจนาละ อ้าวว่ายังไงคะคนไข้นั่นกำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย อ๋อคุณพยาบาลแก้วแก้วเขียนจดหมายถึงคุณแม่คุณพ่อบนฟ้านะคะ ว้าวอย่างนั้นเองเหรอคะแล้วนี่ท่านตอบกลับมาว่ายังไง นี่คุณพยาบาลเป็นบ้าหรือเปล่าคะเขียนยังไม่ได้ส่งเลยแล้วจะตอบกลับได้ยังไงล่ะ ห้ามโดดลงไปเหรอโรงพยาบาลนี้ถ้าจะบ้าแฮะบ้ากันทั้งโรงพยาบาล เอ๊ะที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ แล้วสติสตังฉัน เฮ้ย ฉันจำอะไรได้แล้ว ฉันชื่อแก้ว แต่เดี๋ยวสิมีอะไรที่ผิดแปลกไปนะไหนจะเสื้อผ้าหรูหรานี่แล้วก็โทรศัพท์ ไอโฟน รุ่นใหม่ ร้านค้านี้ควบคุมด้วยระบบ เอ ไอ ทั้งหมดหากต้องการสินค้าหยิบและนำไปสแกนชำระที่เคาน์เตอร์นะคะ ไม่อยากจะเชื่อทุกอย่างที่นี่เป็นระบบ เอ ไอ และ ห้าจี สุดล้ำต่างโลกชัดๆ ขอต้อนรับสู่จำปานครซิตี้ขอให้ท่านที่ใช้รถใช้ถนนเดินทางโดยสวัสดิภาพ
อุ๊ยตายดูนั่นสิคะคุณนายยายคนนี้ล่ะค่ะที่เขาลือกันชื่อแก้วหน้าตาก็แปลกประหลาดฟันก็เหยินออกมาแบบนั้น
เฮ้ยเชื่อเขาเลยนี่มันยุค ห้าจี แล้วแต่ก็ยังมีการบูบี้กันก็ฉันมันแปลกแล้วทำไมล่ะ ก็ได้ค่ะฉันจะพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสนี่จะเป็นจุดขายที่เป็นเอกลักษณ์ของฉัน ในเมื่อต่างโลกเนี้ยประทานชีวิตใหม่ให้ฉันแถมยังให้โทรศัพท์สุดล้ำมาฉันจะสร้างตัวตนบนโลกโซเชียลให้ปังเลยคอยดู วันนี้นะคะแก้วจะมาแต่งหน้าสไตล์ม้าม้าที่ไม่ซ้ำใครให้ทุกคนได้ดูกัน นี่เป็นของหายากในจำปานครซิตี้ของเราค่ะเวลาไปไหนคนมักจะหลีกหนีแก้วแก้วก็เลยฝ่าวงล้อมไปเอามาได้ อันตัวข้าถึงหน้าม้าจะดูไม่แป๊ะแต่มีรักแท้ให้เจ้านะบอกเลย <laughs> อะไรกันเนี่ยเลื่อนฟีด ติ๊กต็อก มาเจอทีไรขำได้ทุกทีผู้หญิงคนนี้ เห็นทีข้าพระปิ่นทองต้องกดติดตามสับตะไคร้เอาไว้เสียหน่อย
มีได้การแล้วเห็นหรือไม่นางแก้วหน้าม้าพาชีนั่นแย่งยอดไลค์เราไปหมด
ตัวแม่จะแคร์สิ่งใด ถ้าเช่นนั้นน่ะ เราสร้างตัวตนในโซเชียลประชันกับนางเถอะ
หากยอดไลค์ยอดแชร์เยอะ พวกเราก็จะนุ่งน้อยห่มน้อยมากกว่านี้
เห็นทีพวกสาวชาววังคิดจะมาทำคลิปคอนเทนต์ battle กับฉัน เอาเถอะค่ะ อย่างไรเสียพวกนางก็สนใจฉัน ทุกคนในไลฟ์คิดว่าอย่างไรคะ แต่ต้องขอบคุณนะคะสำหรับของกินของใช้อุปโภคบริโภคที่ส่งมาทางไปรษณีย์ให้กับฉัน และนี่เป็นการแดนซ์พิเศษเพื่อขอบคุณทุกท่านค่ะ ดูสิน้องแก้ว ตัวพี่ปิ่นทองตอนนี้นั้น มองพระจันทร์เป็นหน้าน้องแก้วได้อย่างไรกัน ความหวั่นไหวก่อตัวในใจฉัน น้องแก้วจ๋าใบหน้าม้าม้าของเจ้านั้น น่ารัก เท่เก๋แปลกไม่มีใครเหมือน พี่ขอเจอเจ้าสักครั้งจะได้ไหม มาค่ะ เต้าพระปิ่นทอง เรามาสร้างความทรงจำในวันนี้กันดีกว่า ด้วยการอัพรูปลงอินสตาแกรมพร้อมแฮชแท็กรักแท้ไม่แคร์หน้าตา
โหยพี่แก้วตัวจริงสินะคะ มาค่ะ เดี๋ยวฉันถ่ายให้อีกรูป โหย อะไรกันเนี่ย พวกเราน่ะ นุ่งน้อยห่มน้อย แทบจะเปลื้องผ้า แต่ทำไมสู้นางไม่ได้
คงจะต้องทำใจเสียแล้วล่ะ นางมีดีจริงๆ มีดีแบบที่พวกเราเลียนแบบนางไม่ได้
บัดซบ นี่เราหยุดยิ้มไม่ได้ น้องแก้ว พี่ปิ่นทองคิดว่า พี่รักน้องแก้ว แหม น้องแก้วเองก็คิดว่ารักพี่เต้าปิ่นทองเช่นกัน จำปานครซิตี้ขอแสดงความยินดีกับคู่รักคู่ใหม่ ขวัญใจไอดอลแห่งยุค ห้าจี แก้วหน้าม้า และพระปิ่นทอง ขอให้ครองรักกันชั่วกาลนาน อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย แชร์สัญญาณ ไวไฟ แรงๆ ให้ลูกท่านเล่นด้วยนะคะ
เรามีการ์ตูนสนุกนุกและความลับในเกมซากุระมากมายหากชอบก็กดไลค์ กดแชร์และติดตามกันได้นะคะ ฮ่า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 